ไหนใครดูคลิปนี้ในวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกของเดือนบ้าง ถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกกินจ๊ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อวิวไหมว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ มีความฝันอยู่ในใจค่ะว่าฉันเนี่ยไม่อยากเป็นคนเก่ง แต่ฉันอยากเป็นคนที่โชคดี และยิ่งไปกว่านั้น ฉันอยากเป็นคนโชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ โอ้โห เชื่อว่าเป็นคำพูดในใจของใครหลายๆคนมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่ดูคลิปนี้ในวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกของเดือนนะคะ แต่ทุกคนรู้กันไหมคะว่าปณิธานนี้เนี่ยเป็นปณิธานของมนุษยชาติค่ะ และมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่แนวคิดเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยนะ มันเป็นแนวคิดที่เก่าแก่อันดับต้นๆของประวัติศาสตร์เลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาย้อนประวัติศาสตร์ของหวย ประวัติศาสตร์ของลอตเตอรี่ ประวัติศาสตร์ความอยากเป็นคนโชคดีของมนุษยชาติกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงประวัติศาสตร์ลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ โอ้โห เอาจริงๆ จะมาพูดถึงแค่คำว่าลอตเตอรี่แล้วก็ผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ยนะ มันไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามนุษยชาติของเราเนี่ยนะคะ มีแนวคิดเรื่องการใช้ดวงเนี่ยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์สุดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะการใช้ดวงที่เอาคนจำนวนมากๆมานะ แล้วมาเสี่ยงโชคกันว่า เอ๊ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีกัน บอกเลยว่าการพนันนี่ฝังอยู่ในสายเลือดของมนุษยชาติค่ะ เพราะว่าจากที่วิวไปค้นมาเนี่ยนะ หลักฐานที่เก่าแก่อันดับต้นๆของประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับลอตเตอรี่นะคะ มันเก่าแก่ไปถึงขั้นเป็นพันๆปีเลยค่ะทุกคน โดยมันมีบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนึงนะคะ ที่หลายคนน่าจะนึกไม่ถึงค่ะว่ามันมี นั่นก็คือพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่านั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ไม่เชื่อนะคะว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลมีการเสี่ยงดวงกันเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่จุดเดียวด้วยนะคะ แต่ว่ามีหลายจุดเลยค่ะทุกคน และในพระคัมภีร์ไบเบิลมีการใช้การจับฉลากเสี่ยงดวงกันเนี่ยนะคะ ในหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากแบ่งของการแย่งของกันนะคะ การจับฉลากแบ่งดินแดนกันโดยมีการส่งตัวแทนของแบบแต่ละชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยมาจับฉลากกันนะว่าใครจะได้ไปปกครองดินแดนไหนนะคะ ไปจนกระทั่งถึงการจับฉลากลงโทษคนเลยค่ะว่าอุ๊ยจะลงโทษหรือจะไม่ลงโทษดีแบบนี้นะคะ ก็ล้วนแต่ใช้การจับฉลากทั้งนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าวัดดวงเอาหลายต่อหลายรอบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากไปตามอ่านหรืออยากตามหาเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นในเวอร์ชัน King James เนี่ยซึ่งเป็นพระคัมภีร์ไบเบิลเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่หลายๆคนให้การยอมรับเนี่ยนะคะ ก็จะปรากฏเป็นคำว่า cast lots นะคะ ซึ่งคำว่า lots ก็หมายถึงฉลากนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า cast ก็คือแบบเหมือนจับหยิบเลือกออกมาประมาณนี้นะคะ ก็สามารถไปตามหากันได้ค่ะ อันนี้ก็คือในพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นของพวกฮิบรูอะไรอย่างนี้ก็คือในช่วงตะวันออกกลางค่ะ อีกอารยธรรมหนึ่งนะคะที่ดูจะเป็นคนเชื่อเรื่องเหตุเรื่องผลอะไรมากๆ อย่างอารยธรรมกรีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเชื่อในการจับฉลากไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่าเขาเอาการจับฉลากเนี่ยนะคะ มาใช้กับการเมืองการปกครองค่ะทุกคน โดยเขาจะใช้กับการสุ่มชื่อชาวเอเธนนะคะว่า เอ๊ะ ชาวเอเธนคนไหนนะ ควรจะขึ้นมามีหน้าที่ปกครองบ้านเมืองรับใช้ประชาชนอะไรต่างๆค่ะ โดยเขาก็ไม่ได้สุ่มกันมั่วๆซั่วๆนะคะ แต่เขามีอุปกรณ์ในการสุ่มด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวพ่อของการสุ่มลอตเตอรี่ในสมัยปัจจุบันเลยนะ เพราะว่าถ้าใครเคยดูเรื่องการประกาศลอตเตอรี่จะเห็นว่าเขาไม่ได้สุ่มแบบว่าจับฉลากมั่วๆซั่วๆนะคะ แต่เขาต้องมีเครื่องใช่ไหมที่เป็นเครื่องแบบหมุนๆเลขอะแล้วก็หมุนๆๆแล้วก็ตักลูกบอลขึ้นมาแล้วก็เปิดเปิดเปิดแล้วก็แบบอืมเลขประจำหลักที่ได้เท่านั้นเท่านี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวกรีกเนี่ยเขามีตัวพ่อของเครื่องนี้อยู่นะคะ ชื่อว่า Kleroterion ค่ะ โดยเขาก็จะเอาไว้สุ่มไอ้ชื่อประชากรแบบที่วิวบอกนี่แหละ ซึ่งวิธีใช้งานมันเนี่ยนะคะ ดูจากหน้าตาข้างๆเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าแล้วมันสุ่มยังไงอะนะ คือไอ้รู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 ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นรูที่เขาเอาไว้ใส่ชื่อประชากรลงไปค่ะ โดยเขาจะเอาชื่อประชากรเนี่ยนะคะ ไปแกะสลักใส่แผ่นหินเล็กๆๆๆค่ะ ซึ่งการเรียงรายชื่อเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการเรียงแบบสุ่มไปเลเวลนึงแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีลูกบอลค่ะ เป็นลูกบอลสีขาวสีดำ เขาก็จะใส่ลงไปบนเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็อารมณ์ประมาณว่า ถ้าสมมุติว่าลูกบอลออกสีขาวนะ จะเอาชื่อที่อยู่ในแถวนี้ทั้งหมดออกไป ถ้าสมมุติว่าลูกบอลออกเป็นสีดำนะ เราจะเอาชื่อทั้งหมดที่อยู่ในแถวนี้เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นหลักการสุ่มของเขานะคะ ว่าเออใครจะต้องมีหน้าที่ขึ้นมารับผิดชอบอะไรต่างๆในกรุงเอเธนนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของการสุ่มลอตเตอรี่นะคะ ฟังดูเหมือนเป็นแนวคิดตะวันตกมากๆเลยใช่ไหมทั้งฮิบรูทั้งกรีก แต่จริงๆแล้วอย่างที่วิวบอกไว้ค่ะว่าการสุ่มหรือว่าการแบบลุ้นดวงอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ common กว่านั้นมันเป็นเรื่องที่ฝังรากอยู่ในอารยธรรมของมนุษยชาติมากๆค่ะ เพราะว่าตัดข้ามมาอีกฟากหนึ่งของโลกนะคะที่จีนค่ะทุกคนนี่ก็มีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับลอตเตอรี่ในสมัยปัจจุบันมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าในช่วง สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราชเนี่ยนะคะที่จีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นค่ะตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาก็คือปัญหาเรื่องการเก็บภาษีนี่แหละ คือเขาอะมีแนวคิดว่าโอ้ฉันจะสร้างนั่นสร้างนี่นะคะ สร้างกำพงสร้างกำแพงอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยประชาชนไม่ยอมจ่ายภาษีมาให้นะคะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์จีนเนี่ยการไม่ยอมจ่ายภาษีจะเป็นปัญหามาโดยตลอดค่ะ ถ้าผู้ปกครองคนไหนหาวิธีแก้ปัญหาแบบอลุ่มอล่วยได้ก็จะรอดกันไปนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็บอกเลยว่ารบกันค่ะ ก็มีการแบบก่อกบฏฆ่าผู้ปกครองอะไรต่างๆเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในคราวนี้เขามีวิธีแก้ปัญหาที่ดีมากๆค่ะ ก็คืออ่ะไม่ยอมจ่ายภาษีกันใช่ไหมได้ งั้นคิดเกมมาให้เกมนึงแล้วกันทุกคนชอบได้รางวัลอยู่แล้วอ่ะทุกคนเรามีเลขอยู่จำนวนเท่านี้นะ ทุกคนซื้อตั๋วเข้ามาสิใครที่ซื้อตั๋วใครที่จ่ายเงินเข้ามานะ ก็มีสิทธิ์เลือกเลขที่ตัวเองชอบ แล้วถ้าสมมุติว่าทางการประกาศเลขไหนออกมา คนที่เลือกเลขนั้นไปก็จะต้องได้ รางวัลนะคะ ทีเนี้ยคนก็แห่กันมาซื้อเต็มไปหมดค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยสามารถระดมทุนเอาไปสร้างนู่นสร้างนี่กันได้นะคะ ซึ่งเกมแบบนี้นะคะก็จะมีชื่อเรียกว่า
白鸽票。
ค่ะ มันแปลว่าตั๋วพิราบขาวค่ะ เพราะว่าจีนเนี่ยพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะ จะแบบว่ามาซื้อตงซื้อตั๋วเดินทางคงไม่สะดวกค่ะ ดังนั้นในสมัยก่อนเขาก็เลยส่งตั๋วกันผ่านทางนกพิราบขาวหรือว่านกพิราบสื่อสารนั่นเองค่ะ ถึงมันจะฟังดูคอนเซปต์คล้ายลอตเตอรี่เกือบจะมากแล้วนะ แต่ในสมัยปัจจุบันนี้เกมแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลอตเตอรี่ค่ะ เขาจะเรียกว่าคีโน่นะคะ เอาละดังนั้นเราข้ามไปดีกว่าค่ะ กลับมาที่สมัยเกือบจะปัจจุบันนะคะ มาดูใกล้ๆเราหน่อยดีกว่า ไม่เอาเป็นพันปีละ มาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วไอเดียของลอตเตอรี่ในสมัยปัจจุบันเนี่ย มันน่าจะมีที่มาเริ่มต้นมาได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ตอบไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันมีถึง สาม ทฤษฎีด้วยกันนะคะ ที่เขาเล่ากันว่านี่แหละจุดเริ่มต้นของลอตเตอรี่สมัยปัจจุบันนะ คอนเซ็ปต์มันก็คือการที่แบบ อ่ะ ขายตั๋วขายเลขขายอะไรสักอย่างให้กับคนทั่วไปประชาชนทั่วไปสามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลย แล้วรางวัลก็จะต้องเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งทั้งสามทฤษฎีเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ทั้งนั้นเลยค่ะโดยทฤษฎีแรกนะคะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ที่เลอคูสฝรั่งเศสนะคะ คือที่เมืองนี้มันมีการจะสร้างป้อมปราการแล้วก็กำแพงเมืองค่ะ แต่ว่าเงินไม่พอนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยจัดการขายสลากออกไปนะคะ แล้วก็ให้ประชาชนที่จ่ายเงินซื้อสลากเนี่ยมาลุ้นรางวัลที่เป็นเงินนั่นเองค่ะ ส่วนทฤษฎีที่สองนะคะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ค่ะ ที่เมืองบรูชเบลเยียมนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเมืองเลยนะ แต่ว่าเกิดขึ้นจากคนคนเดียวเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นผู้หญิงค่ะ คือเธอเนี่ยเป็นภรรยาม่ายของศิลปินสมัยเรเนซองส์คนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าแจนแวนไอค์นะคะ เธอเนี่ยอยากหาเงินนะคะ มาบริจาคช่วยเหลือคนที่ตกยาก คนที่เดือดร้อนอะไรต่างๆค่ะ ดังนั้นก็เลยคิดวิธีระดมทุนขึ้นมานะคะ โดยขายสลากค่ะ ให้กับคนทั่วไปเนี่ยเข้ามาซื้อนะคะ แล้วคนที่ชนะก็จะได้เงินเป็นรางวัลไปค่ะ นอกจากนี้อันนี้พิเศษนิดนึงนะ ก็จะมีการแจกรูปของสามีเธอให้กลับบ้านไปด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนทฤษฎีที่สามนะคะ บอกว่าเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ที่มิลานอิตาลีค่ะ คือเขาเนี่ยนะคะต้องการจะจัดตั้ง Golden Ambrosian Republic ค่ะ ก็คือพวกรัฐบาลที่ปกครองดูแลกรุงมิลานนะคะ ดังนั้นก็เลยใช้วิธีขายสลากระดมเงินนี่แหละค่ะ และนี่นะคะก็คือ สาม ทฤษฎีที่น่าจะเป็นที่มาของลอตเตอรี่สมัยปัจจุบันนี่แหละ เราจะเห็นว่ามันมีคอนเซปต์ร่วมกันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนปัจจุบันเลยใช่ไหมว่าเจ้ามือเนี่ยเขาต้องการรวบรวมเงินเยอะๆนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าจะหาวิธีไหนรวบรวมเงินได้เร็วที่สุดก็เลยใช้วิธีขายสลากให้คนมาลุ้นโชคนี่แหละ ซึ่งมันก็เป็นความ win-win ระหว่างคนที่ชนะกับคนที่เป็นเจ้ามือนะคะ เพราะว่าเจ้ามือก็จะได้เงินมาก้อนใหญ่มากๆ แล้วก็เจียดเอาก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งมาเป็นเงินรางวัลใหญ่ให้กับคนที่ซื้อสลากมาในราคาถูกนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ ในเมื่อวิธีคิดนี้มัน win-win มากๆ แล้วมันก็เป็นวิธีหาเงินที่ง่าย ดังนั้นแนวคิดนี้ก็เลยแพร่หลายไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเกิดคำว่าลอตเตอรี่ขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบหก นั่นเอง ซึ่งถ้าเราไปพูดถึงคำว่าลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ ความหมายเอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ arrangement for an awarding of prizes by chance among those who buying tickets ก็คือการจัดสรรรางวัลให้ตามโชคลาภวาสนาของผู้ที่ซื้อตั๋วนะคะ อันนี้ก็คือคำว่าล็อตใช่ไหมคือเหมือนกับว่ากองเยอะๆ แล้วก็หยิบขึ้นมาจากกองนั้นค่ะ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเป็นลอตโต้หรือต้องเป็นลอตเตอรี่เนี่ยนะ อันนี้มีที่มาจากภาษาอิตาเลียนค่ะ เพราะคำนี้ในเวอร์ชันอิตาเลียนเนี่ยมันคือคำว่า lotteria ค่ะ ซึ่งก็มีที่มารากศัพท์จากภาษาเยอรมนิกอีกทีนะ แปลว่าส่วนแบ่งค่ะและหลังจากมีเกมลอตเตอรี่ขึ้นมานะคะ คอนเซปต์นี้มันก็ยิ่งแพร่หลายไปหนักหน่วงค่ะ ต้องบอกว่ามนุษยชาติของเราเนี่ยชอบการเสี่ยงดวงมากๆนะคะ เพราะว่าเราเอาการเสี่ยงดวงการระดมทุนในลักษณะนี้ในลักษณะของลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ ไปใช้ในอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบว่าการระดมทุนเล็กๆน้อยๆหรือว่าการระดมทุนเพื่อตั้งอาณานิคม การระดมทุนเพื่อทำสงครามนะคะ ก็ใช้คอนเซปต์ลอตเตอรี่เข้าไปจับกันมาแล้วหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอังกฤษนะคะ ก็มีการจัดทำลอตเตอรี่โดยควีนอลิซาเบธนะคะในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนะไม่ใช่ที่สองนะคะเพราะว่าที่สองคงไม่อยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะซึ่งลอตเตอรี่ในครั้งนั้นนะคะก็เป็นการระดมทุนเพื่อเอามาทำให้จักรวรรดิอังกฤษเนี่ยนะคะแข็งแกร่งค่ะโดยในครั้งนั้นนะขายไป สี่แสน กว่าใบแล้ว สี่แสน กว่าใบตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคิดดูว่าเยอะขนาดไหนนะคะที่สำคัญรางวัลเนี่ยนะคะหลากหลายค่ะมีตั้งแต่เงินสดเครื่องสังคโลกไปจนกระทั่งถึงผ้าทอเลยทีเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นฝั่งอังกฤษใช่ไหมหรืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าลอตเตอรี่สร้างชาติเลยค่ะก็คือสหรัฐอเมริกานะคะตอนที่กำลังจะประกาศตัวเป็นอิสรภาพจากอังกฤษค่ะตอนที่กำลังแบบรบๆประกาศอิสรภาพอะไรกันอยู่เนี่ยนะคะถามว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยเอาเงินทุนที่จะซื้ออาวุธมารบกับอังกฤษมาจากไหนเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการออกลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะเพื่อหาเงินมาซื้อพวกอาวุธอะไรต่างๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าคอนเซปต์ของการระดมเงินระดมทุนเนี่ยนะคะด้วยลอตเตอรี่ก็ยังเป็นแบบนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละเราจะเห็นการระดมทุนในรูปแบบการออกสลากเนี่ยเต็มไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสลากกาชาดเคยซื้อกันไหมที่เรารู้สึกว่าวิสลากกาชาดฉันซื้อเพื่อลุ้นนั่นลุ้นนี่จริงๆมันก็คือการระดมทุนเพื่อกาชาดนั่นแหละค่ะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนก็เพิ่งจะโดนกินกันไปนะคะก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลชัดเจนไหมตามชื่อเลยคือกินมาแล้วแล้วก็เอาไปแบ่งให้รัฐบาลค่ะส่วนใครที่คิดว่าโอ้โหซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปชีวิตนี้ไม่มีทางได้ถูกหรอกวิวบอกเลยว่ามันก็มีโอกาสถูกนะคะมันแค่อาจจะโอกาสน้อยมากๆมากๆและมากๆค่ะเดี๋ยววิวจะลองคำนวณให้ฟังนะคะว่าเรามีโอกาสถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดไหนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องไม่ต้องรู้ก็ได้แต่วิวอยากบอกค่ะ อยากรู้กันไหมว่าเราเนี่ยมีโอกาสถูกลอตเตอรี่มากขนาดไหนอ่ะเนื่องจากเรื่องพวกแจ็คพอตอะไรต่างๆมันยากเกินไปนะคะ ดังนั้นเราเอาแบบง่ายๆก่อนดีกว่า เริ่มจากสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเนี่ยมีทั้งหมดหกหลักใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะมีทั้งหมดหนึ่งล้านหมายเลขค่ะ ตั้งแต่ ศู ศูนย์ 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 ไล่ไปจนกระทั่งถึง เก้า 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 ค่ะ การที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็มีแค่รางวัลเดียวใช่ไหมก็คือต้องเลขตรงเป๊ะๆเลยนะคะ แปลว่าเรามีโอกาสแค่หนึ่งในล้านเท่านั้นเองนะคะที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆขออธิบายแบบเรื่องความน่าจะเป็นนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าเผื่อใครที่เรียนคณิตศาสตร์ม ห้าอยู่จะได้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะวิธีคิดตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรหนึ่งๆขึ้นเนี่ยนะคะก็เท่ากับจำนวนผลที่จะเกิดขึ้นหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นค่ะอย่างกรณีการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะจำนวนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เลขมันจะออกมาเนี่ยนะคะก็เกิดจากตัวเลขทั้งหมดหกหลักค่ะโดยแต่ละหลักเนี่ยก็มีทั้งหมดสิบหมายเลขก็คือศูนย์ถึงเก้านั่นเองนะคะแปลว่าสิบหลักคูณกันหกครั้งก็คือสิบยกกำลังหกหรือว่าหนึ่งล้านนั่นเองค่ะในขณะที่โอกาสที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะเนื่องจากจำนวนผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแค่ตัวเลขเดียวที่มันจะตรงเป๊ะๆใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องใส่เป็นเลขหนึ่งค่ะซึ่งก็แปลว่าความน่าจะเป็นที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหกหรือว่าหนึ่งในล้านนั่นแหละค่ะส่วนถ้าใครจะหาว่าเรามีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงเนี่ยก็ต้องเทียบเคียงกันไปนะคะอย่างรางวัลเทียบเคียงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสองเลขใช่ไหมก็จะกลายเป็นสองในล้านค่ะรางวัลที่สองมีห้ารางวัลก็จะกลายเป็นห้าในล้านนะคะคิดแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะและถ้าสมมุติว่าใครเป็นสายเลขท้ายสองตัวนะอันนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่าจากเลขหกหลักเนี่ยมันก็ลดเหลือแค่สองหลักเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าโอกาสถูกสูงมากๆค่ะนั่นก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าหนึ่งในร้อยนั่นเองค่ะและถ้าใครรู้สึกว่าหนึ่งในร้อยเนี่ยมันยังแบบใกล้เคียงความถูกไม่พอฉันนี่ไม่มีดวงอะไรเลยฉันเป็นคนซวยนะคะก็แนะนำให้ไปดูคลิปกฎของเมอร์ฟี่ทฤษฎีของคนซวยที่วิวเคยทำเอาไว้แล้วค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะพูดถึงคนซวยมาแล้วมาพูดถึงคนซวยที่เกือบถูกหวยจนต้องก่นด่าฟ้าดินในทุกเดือนกันดีกว่าค่ะสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนที่เคยเกือบถูกรางวัลเนี่ยถึงมีเยอะนักเดี๋ยวๆก็ได้ยินคนบ่นแล้วแบบประมาณว่าโหยพลาดไปตัวเดียวเองอะเดี๋ยวๆก็ได้ยินอีกบอกว่าทำไมทำไมไม่ซื้อกลับหน้ากลับหลังอื้อหือมาซื้อเลขตรงๆแบบนี้ไม่ได้มันต้องกลับนะคะจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็มีคำตอบจากเรื่องความน่าจะเป็นเช่นกันค่ะสาเหตุที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเกือบถูกรางวัลบ่อยๆก็เพราะว่าคนเราอ่ะมีโอกาสเกือบถูกรางวัลเยอะกว่าโอกาสถูกรางวัลนั่นเองค่ะอธิบายด้วยรางวัลแบบหกหลักนี่อาจจะยากไปนะคะอาจจะวุ่นวายเอาง่ายๆแบบแค่เลขท้ายสองตัวก่อนดีกว่าสมมุติว่าตัวเลขที่ถูกรางวัลเนี่ยคือตัวเลขสี่สิบห้านะคะวิธีคิดก็เหมือนเดิมเลยค่ะสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ก็คือเลขที่อาจจะออกเนี่ยก็คืออะไรก็ได้ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ไปจนกระทั่งถึงเก้าสิบเก้าใช่ไหมดังนั้นมันมีหนึ่งร้อยสถานการณ์ค่ะในขณะที่ตัวเลขที่เกือบจะถูกรางวัลเนี่ยมีตั้งแต่เลขถูกคือสี่สิบห้าใช่ไหมเลขกลับก็คือห้าสิบสี่ค่ะนับเป็นหนึ่งสถานการณ์นะคะส่วนเลขใกล้เคียงเนี่ยเริ่มจากผิดหลักแรกก่อนนะคะก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง อง ห้า สาม ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ใช่ไหมคะ รวมเป็นอีก เก้า สถานการณ์ด้วยกันค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ สมมุติว่าผิดหลักหลังเนี่ยก็จะมีอีก เก้า สถานการณ์เหมือนกันเนาะรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น สิบเก้า สถานการณ์ค่ะ ที่มีโอกาสเกือบจะถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวนะคะ จากทั้งหมด หนึ่งร้อย สถานการณ์ที่เลขมันอาจจะออกมาได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นความน่าจะเป็นที่เราเกือบจะถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวเนี่ยก็มีถึง สิบเก้า ส่วนร้อยนะคะ หรือว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ในขณะที่โอกาสที่เราจะถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวเนี่ยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อื้อหือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขห่างกันเยอะเลยเนาะ ส่วนถ้าใครอยากจะเอาไปใช้กับรางวัลอื่นๆที่เป็นแบบมีหลายหลักมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเลขท้าย สาม ตัวหรือว่ารางวัลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอกาสเกือบจะถูกรางวัลก็จะยิ่งมีสถานการณ์มากขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่จะมีคนทุบโต๊ะจิกหมอนก่นด่าฟ้าดินกันอยู่ทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกว่าโอ๊ยพลาดไปนิดเดียวเองทำไมถึงไม่ถูกนะ
นี่แหละค่ะก็คือความน่าจะเป็นนะคะที่เราจะมีโอกาสถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้พูดถึงสลากอื่นนะเอาเป็นว่าเฉพาะสลากที่มีปริมาณหลักเท่ากับสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ใช้ตัวเลขล้วนๆก็มีโอกาสถูกประมาณนี้นี่แหละค่ะทั้งหมดคือเรื่องราวเกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่วิวเก็บมาฝากทุกคนค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆคลิปนี้ที่มาทำวันนี้นะคะไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อสลากออมสินซื้อสลากกาชาดหรืออะไรก็ตามนะคะแค่อยากมาเล่าประวัติศาสตร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะว่าเออไม่ใช่แค่คนไทยหรือไม่ใช่แค่เรานะที่บ้าการพนันค่ะแต่ว่าเรื่องการพนันการเสี่ยงโชคเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของมนุษยชาติจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ